วันนี้เราอยู่ในเกม Sunny Pirates กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว เหมือนเดิมรีวิวตัวนั่นแหละ เป็นตัวแท้งนะครับ แต่ไม่ใช่ระดับ SSS นะครับ เป็นตัวแท้งระดับ SS 2S เท่านั้น ก็คือตัวนี้นะครับโจสนะครับ ซึ่งเป็นตัวแท้งที่บอกว่า ถ้าเราไม่มีแท้งระดับ SS แท้งที่ดีๆนะครับ ตัวนี้ครับเป็นแท้ง SS ที่ใช้งานได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ไม่รวมกับพวกระดับ SSS นะครับที่เป็นแท้งที่แบบโกงๆเนาะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ โจท เราก็มาดู skill ของเขากันเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องพูดมาก skill แรกก็ ยกภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่แล้วโยน พวกเขาไปยังศัตรูนะครับ โยนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ยกมานะครับ ไปยังศัตรูนะครับ สร้าง damage กายภาพขนาดใหญ่และลดค่า Attack Speed ของศัตรูนะครับ เป็น skill นี้เป็น skill แบบเวทนะครับ เพิ่ม damage 2,361 หน่วยนะครับ และลด Attack Speed ของศัตรู 54% นะครับ อันนี้ดีมากๆ ในการลดเนี่ย Attack Speed ของศัตรูถึง 54% นะครับ ซึ่งศัตรูจะตีช้าเนาะ ไปเจอเป็น skill ที่ดีอยู่พอสมควรนะครับสำหรับไดมอนด์โจด ซึ่ง skill ที่ 2 ต่อไปก็คือสร้างโล่นะครับ สร้างโล่เพชรไว้ด้านหลังของเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับ เพื่อต้านทานการโจมตีของศัตรูนะครับ ดูดซับ damage 16,000 เลยนะครับ ซึ่งโอ้โหเยอะกว่าเจ้าโล่ของเปลอตเปโลอยู่เยอะเลยนะครับ ซึ่งโล่ skill โล่นี้ก็สร้างโล่ขึ้นมานะครับ ให้กับทั้งทีมนะครับ เพื่อ เพิ่มพลังป้องกันนะครับทำให้ดูดซับ damage เนาะ แล้วก็ skill ที่ 3 นะครับ คุณลงไปที่พื้นนะครับ เพื่อต้านทานค่า damage ได้สักพักนะครับ ดูด 45% ของ damage skill นี้ก็ทำให้ตัวเองถึกขึ้นนะครับ เหมาะสมกับการที่เป็นแท้งมากๆนะครับ ทำให้ถึกขึ้นนะครับ45% ในการดูดซับ damage เนาะแล้วก็ skill สุดท้ายก็คือ ใช้เพชรเนี่ยฮะเพื่อฟื้นฟู HP ของคุณและเพื่อนและเพิ่ม พลังป้องกันทางเวทนะครับ ก็คือเป็น skill ติดตัวนะครับ skill ที่ 4 เพิ่ม HP 12,000 นะครับหัวไวเวล 80 เนาะ และเพิ่ม พลังป้องกันทางเวทอีกแค่ 1,200 ก็น้อยนะ น้อยเลย ซึ่งโจ๊ตเนี่ย เป็นแทงระดับ SS ที่เมื่อก่อนเนี่ยคือผมใช้เป็นตัวหลักเลยนะครับ ผมยังไม่ค่อยมีตัวดีๆอะไรก็ใช้ตัวนี้มาอัพมาจนกรอบทองแล้วเนาะ5 ดาวเลยด้วย แต่ว่าไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้คือมีแทงที่ค่อนข้างที่จะดีกว่าแล้วเนาะ ซึ่งถ้าใครไม่มีตัวก็ใช้ตัวนี้ไปก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ เนื่องจากแบบมี skill ที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมอึดด้วยทำให้ตัวเองถึกขึ้นอีก แล้วก็ ทำ ulti ในการลด Attack Speed ของศัตรูด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ tank แล้วก็ sup เพื่อนได้ด้วยในตัวเลยนะครับ ถือว่าเป็น tank sup ที่โอเคมากๆ ถึง damage จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเอาไว้แทงเอาไว้ sup เพื่อนก็ใช้ได้อยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า skill ของเขา จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค มาด่านเดิมนี่แหละ ด่านนี้แหละดีสุดแล้ว ไดมอนด์โจสเนี่ยอยู่ข้างล่างโอ้โหกรอบทองเลย5ดาว เข้ามานะครับ นี่ครับจะเปิดโจสจะเปิดโล่นะครับ อันนี้คือเปิดให้ทั้งทีมนะครับ ถ้ามีเพื่อนมาก็เพื่อนก็ได้ทุกตัว อันนี้ก็คือ skill ที่3นะครับ ที่เปิดทำให้ตัวเองดูดซับ damage ได้นะครับ มีเพชรขึ้นหัวของโจสครับ อันนี้คือเฉพาะตัวเนาะ ดูดซับ damage ได้นะครับ อันนี้ก็ตีไป โอ้โห อันนี้เปิดโล่แก โล่นี่กันได้สุดๆ ติดมึนป๊าบ ulti นะครับ ulti ยกภูเขาน้ำแข็งนะใส่ศัตรูครับปึ้ม และทำให้ศัตรูตีช้าด้วยนะสังเกตตรงเท้าศัตรูนะครับมันจะมีรูปน้ำแข็งนะครับทำให้ศัตรูตีช้าขึ้นนะครับ นี่ฮะตีไป เจ้าโจนี่ก็ถือว่าเป็นแทงที่ ถ้าใครยังไม่มีแทงเล่นก็ใช้เจ้าไดมอนด์โจสมาก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับในระดับ SS เนาะ เป็นตัวที่โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ โอเคงั้นเอาไว้แค่นี้ดีกว่าออกเลยอันนี้ เพราะมันคงตีไม่ตายหรอกครับ เพราะว่ามันไม่เป็น damage เนาะอย่างว่ามันเป็นแทงนะครับ สำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยไม่มีแทงเล่นอะไรอย่างนี้ ไดมอนด์โจสเนี่ยหาง่ายอยู่นะครับ หาง่ายมาก ในร้านค้าก็มีนะครับ ก็ไปหาซื้อเอาเนาะหาง่ายๆเลยแหละ เก็บชิ้นส่วนก็ประมาณน้อยๆนะครับ พวก SS เนี่ย ถ้าเป็นพวก S3S เนี่ยเก็บ 80เลยเนาะ แต่พวก S กับ S นี่เก็บน้อยเนาะ น้อยมากๆ หาได้กันง่ายๆเลยแหละ แล้วก็ใช้งานได้โอเคมากๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปหน้ามายังไง ก็ดูกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ